สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้วันนี้กลับมาพบกับตาแอนอีกเช่นเคย กับการรายงานข่าวสารของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ 19 สิงหาคม พศ 2564 วันนี้มีข่าวสารมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะครับ ลมเปลี่ยนทิศหรือเปล่า วลาโควิชโผล่โยงซิตี้เรือเปิดตัวชุดเยือนใหม่เป็น Third Kit แล้วนะครับ ชุดที่ 3 รวมไปถึงวันนี้มาอัปเดตข่าวสารของดิวแฮร์รี่เคนเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าก็รายนี้เขาอัปเดตแค่นิดๆหน่อยๆต่อวันเท่านั้นนะครับผม เพื่อนๆน่าจะทราบกันดี แล้วก็นี่ก็คือประเด็นทั้งหมด แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมเล็กน้อย เดี๋ยวไปไล่เรียงกันในเนื้อหาของข่าวกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ตะได้ในการทำคลิปในทุกๆวันนะครับ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเรือใบสีฟ้าแล้วก็ครอบครัว TCityzens ร่วมกันนะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะ ก็มันเป็นความเคลื่อนไหวนะ ไม่ใช่ข่าว เป็นความเคลื่อนไหวแรกนะ ก็เป็นเรื่องของ session การฝึกซ้อมที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็มีภาพมาอัปเดตให้กับแฟนๆ ได้ เรียกว่าเรียกน้ำย่อยกัน เพราะว่านี่ก็ใกล้จะสุดสัปดาห์แล้ว ใกล้จะถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ที่เราจะเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมพบกับนอริชซิตี้แล้วนะครับ ก็นี่ไปไล่เรียงกันเลยนะ กาเบรียล เคซุสนะ แซค สตีเวน เควิน เดอบรอย เฟอร์ราน ตอเรส นะครับ ไอมาริก ลาปอก ก็ประมาณนี้สำหรับนักเตะที่ ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของ ช่วงเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ ของทัพเรือใบสีฟ้าเรา ต่อมาครับผมเมื่อวาน ก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับชุด เยือนใหม่นะ เรียกว่าเป็นชุดเยือนที่ 3 หรือว่า Third Kit นั่นเองนะครับผมก็เป็น สีกรมท่านะหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ก็มาในธีมที่อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับผมเนื่องจาก ชุดแข่งของเราเนี่ยปกติจะมีตราสโมสรฝั่งซ้ายตรงบนหน้าอกใช่ไหมครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ย เขาได้รับการดีไซน์มาใหม่นะ โดยที่ตราสโมสรเราจะสังเกตได้ว่าจะไปอยู่เป็นลายน้ำนะนี่เห็นไหม เป็นลายน้ำตาม ทั่วเสื้อเลยนะ ตามส่วนต่างๆของเสื้อนะ เป็นลายน้ำแบบ สีออก เงินเงินนะ แต่ว่าตรงโลโก้เนี่ยจะทดแทนเป็นคำว่าแมนซิตี้แทนนะครับผมเป็นคาดอกยาวๆเลยนะ ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายด้านครับ บางคนก็บอกว่าแปลกตาใหม่ดีดู เรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ๆดีนะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวไล่เรียงให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็เป็นชัดๆนะเนี่ยแมนซิตี้สีฟ้านะ เป็นคาดอกนะครับ แล้วก็มีโลโก้พูม่าอยู่ตรงกลางข้างบนนะ แล้วก็มีลายน้ำ เป็น ลายโลโก้สโมสรเรานะ อยู่ทั่วเสื้อนะครับผม แล้วก็มีคนชมแล้วก็มีคนด่าครับผม มีความเห็นจากแฟนบอลหลายๆคนนะก็ เรียกว่า ไม่เห็นด้วยนะ แล้วก็หรือว่าไม่ชอบนั่นเองกับชุดเยือนใหม่ของเราหรือชุด third jersey อันนี้นะครับ ก็ เป็นคอมเมนต์นะครับ บอกว่ามันเป็นชุดที่ แย่มากๆเลย แย่ตั้งแต่เคยเห็นมา แย่สุดตั้งแต่ฉันเคยเห็นมาเลย แบบว่าตั้งแต่เห็นชุดเยือนแมนซิตี้มาเนี่ย ไม่เคยเห็นชุดไหนแย่เท่าชุดนี้มาก่อนนะครับผมพูม่าเอานะแฮชแท็กพูม่าเอาพูม่าออกไปนะ ก็อารมณ์แบบว่ามันช็อกนะ ช็อกนี่ช็อกมากกับชุดนี้นะ ฉันช็อกมากเลย และฉันหวังว่าฉันคงจะไม่ได้ซื้อมันหรอก <laughs> ก็ผมคิดว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครผิดใครถูกนะ แบบว่ามันอาจจะมองได้หลายมุมใช่ไหม บางคนเขามองว่าสวย ก็ไม่ผิด บางคนมองว่า มันด้อยค่าตรา สโมสรเราไปหรือเปล่า เอาอยู่ดีเอาตราสโมสรเราไปเป็นลายน้ำเฉยเลย แล้วก็เขียนแค่แมนซิตี้งี้ มันเข้าท่าหรือเปล่าเงี้ยนะ แต่ว่าก็ผมอยากให้แฟนๆซิตี้หลายคนมองในมุมเปิดกว้างมากกว่านะว่า อ่ะถึงจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่มองให้ว่า มันอาจจะเป็นรูปแบบใหม่ๆนะ รับอะไรใหม่ๆ แล้วก็รับดีไซน์ใหม่ๆเข้ามานะ ก็ลองเปิดใจดูนะครับ แต่ส่วนผมเองอ่ะผมคิดว่ามันสวยนะ มันแบบดูแปลกตาทำให้ดูแบบ มีอะไรใหม่ๆกับสโมสร มีอะไรใหม่กับเรียกว่าชุดในการแข่งขันบ้างนะ ก็ปกติแล้วชุดการแข่งขันในโลกใบนี้มันก็จะเป็นพล็อตเดิมๆใช่ไหมก็มีตราโลโก้สโมสรใช่ไหม อันนี้ผมคิดว่าถ้าเขาตัดคำว่าแมนซิตี้ทิ้งไปเลยอ่ะมีแค่ลายน้ำเออผมอยากจะด่าเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันก็ยังดูมีความเป็นซิตี้อยู่นะ ถึงมันจะ drop deep เรื่องของ ตาสโมสรลงไปเป็นลายน้ำก็เถอะ แต่มันก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วย ความเป็น citizen อยู่นะครับผมก็คิดว่ามันก็ work ส่วนตัวนะ คนอื่นจะมองไงก็แล้วแต่นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ โอเค ต่อมาเป็นข่าวที่ จะบอกว่า <laughs> ทุกๆคนรอคอยหรือเปล่า รอคอยมาเป็นร่วมเดือนแล้ว แต่ตอนนี้อาจจะไม่รอแล้ว บางคนบอกโอ๊ยเบื่อข่าวนี้มากเลย เห็นหน้าคนนี้แล้วแบบเบื่อมากเลยข้ามเลยได้ไหม แฮร์รี่เคนครับผม วันนี้ <laughs> มาเพิ่มเติมนะ เรื่องของอันนี้มาจาก ทวิต account ของ City Extra แต่ว่าข่าวเนี่ยต้นขั้วมาจากทาง Telegraph นะครับผมก็ เป็น เขานำเสนอเรื่องของไอ้สัญญาลูกผู้ชายที่เชื่อว่าแฮร์รี่เคนตกลงกับทางแดเนียลเลวีเอาไว้หลังจบฤดูกาลที่แล้วที่บอกว่าถ้าหากสเปอร์นั้นไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลยเนี่ย ตกลงกับเลวี่นะว่าเลวี่ ถ้าสเปอร์เนี่ยไม่ได้แชมป์เลยเราจะย้ายนะ แล้วเลวี่ก็ตอบตกลงใช่ไหมครับ แต่นี่ครับผมมีการชี้แจงออกมาว่าที่ดานิเอลเลวี่ตกลงเนี่ยสัญญานั้นเนี่ยมันคือ แฮร์รี่เคนจะถูกขายให้กับทีมต่างประเทศเท่านั้นนะก็คือทีมนอกลีกนะครับผมสัญญานั้นน่ะเว้นแต่ จะมีข้อเสนอที่ สุดจะน่าทึ่งนะจากในฝั่งของทีมพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ก็อาจจะรับฟังข้อเสนอนะครับผมซึ่ง ฝั่งแฮร์รี่เคนเนี่ยเขาคิดว่าไอ้ข้อเสนอที่น่าทึ่งนั้นน่ะมันมีเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือการที่แมนซิตี้นั้นยื่น125ล้านปอนด์ในการขอซื้อตัวเขานั่นเองนะแต่ฝั่งของเลวี่นั้นปฏิเสธที่จะเจรจาใน ราคานี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นการรายงานเกี่ยวกับ detail ของไอ้เรื่องสัญญาลูกผู้ชายนะที่เขาให้กันไว้2คนนะ จริงๆแล้วอ่ะ เราก็ไม่รู้แน่ชัดหรอกครับว่าเขาตกลงกันยังไงนะคนที่รู้ดีที่สุดอ่ะนั่นก็คือดานิเอลเลวี่กับแฮร์รี่เคนนั่นเองนะ โอเคต่อมาก็เรื่องของแฮร์รี่เคนต่อเนื่องกันมานะก็บอกว่าดานิเอลเลวี่นั้นว่ายืนยันว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการเกี่ยวกับ ข้อเสนอที่บอกว่ายื่น125ล้านปอนด์นั้นนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับนะดานิเอลเลวี่บอกนะ แล้วก็ สำหรับ125ล้านปอนด์เนี่ย ก็สำหรับดานิเอลเลวี่เขาก็คิดว่ามันยังไม่สูงพอที่จะขายแฮร์รี่เคนออกไปนั่นเองนะโดย แมนซิตี้นั้นหวังว่าจะผลักดันดิวนั้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเพื่อที่พยายามจะบังคับให้ดานิเอลเลวี่นั้น เจรจาที่จะขายแฮร์รี่เคนให้ในที่สุดนะครับผมซึ่ง ก็อย่างที่เป็นข่าวกันมาเนิ่นนานตัวเลขที่คิดว่าเลวี่น่าจะพร้อมที่จะเจรจานะ กับซิตี้อ่ะก็คือ150ล้านปอนด์ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่ถึงมันยังขาดอีกราวๆสัก25ล้านปอนด์นะ ก็ต้องมารอดูกันว่า ซิตี้นั้นจะใจถึงพอหรือเปล่าในการที่จะ ทุ่ม150ล้านปอนด์ในการคว้า แข้งกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษ คนนี้นะซึ่งอายุก็28ปีแล้วนะครับ ถ้าจะซื้อ150จริงๆนะ จะเอาจริงๆหรือ ก็นะ150ล้านปอนด์เพื่อซื้อแฮร์รี่เคนใช่ไหมเหลือระยะเวลาก่อนตลาดปิดเนี่ย2สัปดาห์เท่านั้นนะครับผม ซึ่งถ้าหาก ซิตี้ยื่นจริงๆก็อาจจะ รับ พิจารณาสำหรับทางสเปอร์และดานิเอลเลวีนั่นเองนะครับผมก็ สุดท้ายและที่สุดแล้วถ้าไม่ยื่นจริงมันก็คงจะถึงทางตันนะผม และแฮร์รี่เคนก็คงจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นลอนดอนเหนือต่อไป แล้วก็เป็นตำนานของทีมไก่เดือยทองต่อไปนั่นเองนะครับถ้าหากไม่ขาย และถ้าซิตี้ไม่ซื้อไม่ยื่นนั่นเอง โอเค แฮร์รี่เคน สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่า ถามว่าตึงเครียดไหมมันก็ตึงเครียดถามว่ามันไม่คืบหน้ามันก็ไม่คืบหน้า มันก็เลยมี เรื่องของกองหน้าอีกหนึ่งคนที่โผล่เข้ามาครับเมื่อช่วง เมื่อวานนี้ช่วงประมาณดึกๆนะประมาณสัก ราวๆที่คนนอนกันไปแล้วตี 1ถึงตี 5เนี่ย ก็มีข่าว กองหน้าจากฟิออเรนติน่าคนนี้นะครับผมก็คือดูซานวลาโควิกนะครับผมโผล่มาโยงเฉยๆเลยนะอยู่ดีก็เด้งขึ้นมาดื้อๆนะครับผมคนนี้นะนี่ แข้งรายนี้นี่อายุเพียง 21 ปีเท่านั้นนะครับผมถือว่าเรียกว่าเป็นดาวรุ่งเลยก็ว่าได้เป็นกองหน้าดาวรุ่งชาวเซอร์เบียนะครับผมสังกัดฟิออเรนติน่านั่นเองนะครับผมซึ่ง รายงานเกี่ยวกับกองหน้ารายนี้เนี่ยก็ได้บอกว่า บ่ายวันพุธเนี่ยเมื่อบ่ายวันพุธก็คือบ่ายเมื่อวานใช่ไหม ทางฟิเรนเซ่วิโอลาเนี่ยอ้างว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือ สโมสรเราเนี่ย แล้วก็ทางท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็แอตเลติโกมาดริดเนี่ยอยู่ในความสนใจกองหน้ารายนี้นะครับซึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เนี่ยยินดีจะเสนอเงินมูลค่ากว่า 80 ล้านยูโรนะเพื่อ เป็นค่าตัวของกองหน้ารายนี้นั่นเอง ก็ ผมคิดว่าข่าวของวลาโฮวิกมันมาเนื่องจาก สถานการณ์ของแฮร์รี่เคนมันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยครับแล้วก็มันก็ดูเหมือนว่ามันจะยากด้วยใช่ไหมเพราะว่า point หลักตอนนี้ของที่แฮร์รี่เคนเขาไม่สามารถย้ายมาได้เนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณ2 point นะ ก็คือ 1 เรื่องที่แมนซิตี้นั้น ไม่สามารถขายผู้เล่นในชุดหลักออกไปได้นั่นก็คือเบร์นาร์โดซินวากาเบรียลเคซุสหรือว่าอเมริกลาป็อกนะเนื่องจากทีมผู้ซื้อเนี่ยเขาประสบปัญหาโควิด -19 นะในซัมเมอร์นี้นั่นเอง และถ้าซิตี้จะยื่นซื้อ 150 ล้านปอนด์จริงๆโดยที่ไม่ขายแข้งหลักออกไปเลยเนี่ยหลายๆสื่อเขามองว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆครับ และมันอาจจะผิดกฎการเงินต่างๆแล้วก็อาจจะทำให้เพดานการซื้อขายเนี่ยมันติดลบหรือเป็นตัวเลขสีแดงนั่นเองนะครับผมซึ่ง ถ้าซิตี้ไม่สามารถขายออกไปได้แล้วต้องทุ่ม 150 ล้านปอนด์จริงเนี่ยมันเสี่ยงมากๆนะ ในเรื่องต่างๆนั่นเองนะอีก1 point ก็คือเรื่องของดานนี่เลวีซึ่งเขามีจุดยืนที่ชัดเจนอย่างมากนะก็คือเขาเนี่ยอยากจะเก็บ แฮร์รี่เคนเอาไว้นั่นเองนะซึ่งไอ้เรื่องค่าตัวน่ะมันอาจจะหมดไปหลังจากที่ เราเรียกว่าเราขายตัวหลักได้นะนี่ก็คือ2 point ที่ มันทำให้เกิด เรื่องของกองหน้าการหากองหน้าตัวแทนแฮร์รี่เคนขึ้นนะที่ซิตี้จะต้องพยายามหาให้ได้นะก็เลยมีรายชื่อของเขาคนนี้เกิดขึ้นก็คือดูซานวราโฮวิกนั่นเองนะแล้วก็หลังจาก ที่มีการตีข่าวว่าแมนซิตี้นั้นพร้อมจะยื่นซื้อใช่ไหม80 ล้านยูโรเป็นค่าตัวให้เนี่ยก็มีสื่อต่างในประเทศอิตาลีอย่างเช่นกาโชมากาโต้ก็ได้ตีข่าวด้วยเช่นกันนะแล้วก็มีนักข่าวท้องถิ่นจากเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยก็คือคนนี้นะซาร่าเมนี่นะเมอินี่ หรือเมนี่นี่แหละเขาตีข่าวในทวิต account ส่วนตัว ว่า วลาโฮวิกกำลังเข้าใกล้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผู้เล่นพร้อมที่จะบอกลากับฟิออเรนติน่า ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า โดยกองหน้าเซอร์เบียนั้นอยู่ในการสนทนากับสโมสรในพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ ความน่าเชื่อถือเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผู้ติดตามเขาเยอะนะ มีผู้ติดตามใน Twitter ก็แค่ 4,358 คน แต่ว่า เขาเป็นนักข่าวท้องถิ่นในเมืองฟลอเรนซ์นะครับ ก็ซึ่งฟิออเรนติน่าเนี่ยสโมสรเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองฟลอเรนซ์นะ ก็อาจจะ ฟังเอาไว้ได้บ้าง แต่ก็อาจจะยังไม่ได้แบบโหน่าเชื่อถือ 100% เต็มนะ แต่ว่าก็อาจจะฟังหูไว้หูไว้ได้ครับสำหรับนักข่าวรายนี้นะ เขาก็เป็นนักข่าวท้องถิ่นนั่นเองนะ แล้วก็ที่น่าสนใจจริงๆเลยก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนเมื่อวานก็ได้ออกมาให้ ความเห็นกับเรื่องนี้โดยการทวิตนะ ใน account ส่วนตัวเขาว่า ประธานสโมสรของฟิออเรนติน่าก็คือร็อกโค คอมิโซเนี่ยได้พูดถึงสถานการณ์ของกองหน้ารายนี้เอาไว้ว่า เขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เขาเนี่ยวางแผนจะเก็บวลาโฮวิกเอาไว้ในฤดูร้อนนี้ ฉันต้องการที่จะให้เขาอยู่ต่อ แต่ถ้าเราได้รับข้อเสนอราคา 100 ล้านยูโร ฉันจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คอมิโซกล่าวนั่นเองนะ ก็เป็นการรายงานมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน ซึ่งมันก็อาจจะขัดแย้งกันนิดนึงใช่ไหมว่าสื่อทางอิตาลีอย่างเกาโชโมกาโตหรือว่าสื่ออื่นๆเนี่ยบอกว่า 80 ล้านยูโรเป็นค่าตัวที่ซิตี้นั้น หวังว่าจะยื่นซื้อวลาโฮวิก แต่ว่าทางฟาบริซิโอ โรมาโนนั้นได้ให้อีกหนึ่งตัวเลขนั่นก็คือ 100 ล้านยูโรนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง ซึ่ง ถามว่า 100 ล้านยูโรเนี่ย มันมากไปไหมสำหรับวลาโฮวิกผมว่ามันมากไปนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ มากไปเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งพิสูจน์ตัวเองได้ไม่นานนะ ซึ่งลงเล่นให้กับฟิออเรนติน่าเนี่ย มา เป็นตัวหลักเนี่ย2ฤดูกาลนะ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะโชว์ฟอร์มเยี่ยมหน่อย ในเกาโชซีเรียอายิงไป 21 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์นะครับผม แล้วก็ แต่ว่าฤดูกาลแรกที่เขามาเป็นตัวหลักให้กับทีมเนี่ยเขายังทำผลงานได้ไม่ดีนะ รู้สึกว่าจะลงไปสนามไป 30 นัด แล้วก็ยิงได้เพียง 6 ประตูเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่มีแอสซิสต์ด้วยนะ ก็คือฟอร์มเพิ่งมาปังฤดูกาลที่แล้วนะ ถ้าจะเอา 100 ล้านยูโรเนี่ยไปทุ่มเพื่อซื้อวลาโฮวิกจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียนะ เพราะว่าเขายังพิสูจน์ตัวเองได้ไม่มากพอนะ แล้วก็ เรียกว่าไงบินชั่วโมงบินเขามันยังไม่จัดเจนยังไม่แบบ ไม่พอไม่คุ้มที่จะทุ่ม 100 ล้านยูโรนะ แต่ถ้าเป็น 80 เนี่ย มันก็อาจจะพอฟังได้ เพราะว่าถ้า 80 ล้านยูโรมันก็ตีเป็นเงินปอนด์ละสักราวๆ สัก 77.5 อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ราวๆนี้ผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นการที่ซื้ออนาคต กองหน้าคนหนึ่งที่อายุการใช้งานระยะยาวใช่ไหมแล้วก็ ตอนนี้กำลังฟอร์มดี แล้วก็รูปร่างเนี่ยค่อนข้างสูงใหญ่นะ รู้สึกว่าจะสูงราวๆสัก 190เซนติเมตรบวกนะ ก็เรียกว่าเป็นหน้าเป้าที่แบบ ซิตี้ไม่ได้มีมานานแล้วใน type นี้หลังจากแบบเอดินเชโกมาริโอบาโลเตลลี่อย่างเงี้ยนะ นานมากแล้วที่ซิตี้ไม่มีกองหน้าแบบสูงใหญ่นะอามาโรเดเกโดตอนนั้นที่เรามีใช่ไหมเนเกโดโจเวติด เอดินเชโกมาริโอบาโลเตลลี่พวกเนี้ยรูปร่างสูงใหญ่ไป แล้วก็เป็นกองหน้าเป้าที่ ยืนค้ำตรงกลางและแดนบนของสนามได้ดีเงี้ยเราไม่ค่อยมีนะ เราจะมีแต่แบบ อาเกโรใช่ไหมไปกับบอลได้ดี ยิงประตูได้ดี ทักษะส่วนตัวดีอย่างเงี้ยแบบสูงประมาณสัก170 175อะไรคาร์ลอสเตเบสใช่ไหมอากูเอโรอย่างงี้โนริโตอย่างงี้นะครับผม ซิตี้ช่วงหลังๆที่เป๊ปเข้ามาคุมก็จะมีแต่กองหน้า พูดตามตรงก็คือมะขามข้อเดียวนั่นเองแบบลักษณะอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะ ถ้าหากพลาดแฮร์รี่เคนจริงๆ ผมคิดว่า วลาโฮวิกน่าปั้นนะ แต่ว่าค่าตัวต้องไม่ใช่ 100 ล้านยูโร อาจจะประมาณสัก 80 ก็น่าจะพอไหวอยู่ แต่ว่าถ้ามัน drop ลงไปนิดกว่าได้เนี่ยประมาณสัก 65 ล้านยูโร 70 ล้านยูโรเงี้ยผมคิดว่า น่าสนใจสำหรับวลาโควิกนั่นเองนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวเกี่ยวกับเบร์นาโดซินวานะ ซึ่ง ก็ ที่บอกว่ามีโอกาสสูงที่จะย้ายออกไปใช่ไหมก็นี่ก็เป็นข่าวใน way ที่ทำนองเดียวกันนั่นก็คือเบร์นาโดซินวานั้นเนี่ยต้องการที่จะย้ายไปค้าแข้งที่สเปนนะเพื่อ จะได้ใกล้ชิดกับครอบครัวเขามากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยที่มีบาร์เซโลนาเนี่ยอยากจะทำการ swap deal กับแมนซิตี้นะแบบโดยเป็นนักเตะพ่วงเงินมาแลกกับซิตี้แต่ซิตี้เนี่ยบอกปฏิเสธไปนะโดยอยากจะได้เป็นเงินสดล้วนๆรวมไปถึงแอตเลติโกมาดริดนั้นก็มีความสนใจในตัวเบร์นาโดซินวาเช่นกัน แต่ว่า มันยากตรงที่ ทีมผู้ซื้อเนี่ยมันประสบปัญหาโควิด -19 อย่างที่ได้รายงานไปว่าเขาไม่มีเงินที่จะซื้อมันเลยเป็นเรื่องยากในการย้ายของเบร์นาโดซินวาในซัมเมอร์นี้ แล้วมันก็ส่งผลกระทบไปถึงดีลของแฮร์รี่เคนด้วยนั่นเองนะครับว่าถ้าขายแข้งตัวหลักไม่ได้ มันก็ซื้อยากนะในราคาที่สูงอย่าง 150 ล้านปอนด์ที่เป็นข่าวนั่นเองนะ ต่อมาอีกหนึ่งคนไอเมริกลาปอกนะครับผมอาจจะเก็บตกข่าวจากเมื่อวานนิดนึงนะ เนื่องจาก เคยมีข่าวไปแล้วนะไอเมริกลาปอกเนี่ยก็ได้รับความสนใจ จากยูเวนตุสมานะครับที่บอกว่าอยากจะยืมตัวใช่ไหมแต่ว่า มันเรื่องยากเนี่ยมันติดอยู่ตรงที่ไอเมริกลาปอกนั้นเขามีค่าเหนื่อยกับแมนซิตี้เนี่ยรับตอนนี้เนี่ยประมาณ 100,000 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถ้าจะย้ายไปยูเวนตุสไปยืมตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมที่ นักเตะที่เคยได้รับเงินประมาณนี้อยู่ดี จะไป drop ค่าตัวเองลงประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย เพราะว่าสโมสรทั่วยุโรปตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องของต้องแบกรับเพดานค่าเหนื่อยนะ เนื่องจาก ประสบปัญหาภาวะโควิด-19 ใช่ไหม ถ้าได้ค่าเหนื่อยระดับนี้เนี่ยแล้วต้อง ไปเล่นที่สโมสรอื่น แล้วต้อง drop ค่าตัวลงเนี่ยมันอาจจะได้แหละ เพื่อแลกกับโอกาสลงสนาม แต่ว่าถ้าเขาต้องลดเยอะล่ะ นักเตะก็อาจจะต้องคิดหนักไหม แล้วก็ ยูเวนตุสเองเขาก็อาจจะไม่อยากที่จะ ไปรับ ความกดดันเรื่องเพดานค่าเหนื่อยของไอเมริกลาป็อกหากจะต้องยืมตัวแล้วต้องจ่ายเงินสูงๆเป็นค่าเหนื่อยนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องยากนี่เขาบอกว่า difficult นะครับที่ไอเมริกลาป็อกนั้นจะ ทำการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอื่นในตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองก็พูดง่ายๆคือ 2 คนนี้เบร์นาร์โดซิลวากับไอเมริกลาป็อกอะ ถามว่าอยากย้ายไหมอยากไปเล่นที่อื่นไหมมันก็อาจจะมีมูลบ้างแหละ โดยเฉพาะเบร์นาร์โดซิลวาที่อยากจะย้ายจริงๆ เนื่องจากตำแหน่งนั้นนะที่เขาลงเล่นนะกองกลางพวกปีกตัวรุกอะไรต่างๆมันเยอะมากในซิตี้แต่ว่าพูดกันตามหลัก มันยากเพราะว่าทีมคู่ซื้อเขาไม่พร้อมนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารทั้งหมดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ที่จะนำมานำเสนอให้กับแฟนๆ TCityzens และก็แฟนๆเรือใบสีฟ้าได้รับฟังนะครับ ก็เคาะข่าวเขาประเด็นกันอีกหนึ่งรอบนะ แฮร์รี่เคน ตอนนี้ติดหลักๆ คือเราขายใครไม่ได้ แดนนี่เลวี่ไม่อยากขาย ค่าตัวที่เรายื่นยังไม่ถึงนะเรายื่น 125 แดนนี่เลวี่บอกไม่ได้ยื่นด้วยซ้ำยังไม่ได้รับด้วยซ้ำแต่คือเราพร้อมจะยื่น 125 แต่เขาอยากได้ 150 นั่นเองจบแฮร์รี่เคน1คนนะ ต่อมาอีกหนึ่งคนวลาโฮวิก เรามีข่าวสนใจที่จะซื้อนะครับผมเพราะว่าแฮร์รี่เคนเราอาจจะแห้ววลาโฮวิกตอนนี้มีข่าวว่า ค่าตัว 80 ล้านยูโร 100 ล้านยูโร แต่ถ้า 100 ล้านยูโรแพงไป นะครับผมแล้วก็สำหรับอีก 2 คนแบร์โดซินวาอามิราป็อกยากที่จะย้ายนั่นเองอันนี้ก็เป็นการสรุปให้ฟังสั้นๆ นั่นเองนะครับ วันนี้หมดเวลาของตาแล้วกับการอัปเดตข่าวสารประจำวันต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย